ขอบคุณ ไม่ได้ไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ได้รู้จักกันมา อะไรนะ คุณสูญเสีย อะไรไม่รู้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รู้จักกันมา6เดือน ขอบคุณที่รักกันมา6เดือนนะคะ ขอบคุณที่โอบกอดกันตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรจะช่วยเหลือจะนู่นนี่นั่นกันตลอด ขอบคุณมากเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็พัก ผ่อนกันค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้นอนนะคะ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน พรุ่งนี้นอนกันให้เต็มที่ไม่ต้องทำอะไรกันนะคะ <laughs> โอ้โห ขอบคุณกัญญาค่ะ ดอกกุหลาบมากมาย <laughs> หน้าเด็กหน้าเป็นฝ้าเยอะเลย ความหมายสำเร็จแล้วดอกกุหลาบ จ้า ทำงานเลยจ้า แม่แค่จะมาขอบคุณความรักที่มีให้ต่อกัน6เดือนที่ผ่านมานะคะ ขอให้มีเดือนที่7ที่8ที่9ที่10 มีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ทุกวันที่24ของแต่ละเดือนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รักกันนะคะ สวัสดีจ้า ตลอดไปค่ะ โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นานาค่ะ ส่งดอกกุหลาบมากมาย เมื่อคืนกลับมาก็ มอง เมื่อวานตอนเย็นที่จะไปลิเกนะคะ มองเข้าไปวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีพี่หมูจ้า พวกหนูจะอยู่เป็นบอดี้การ์ดแม่ตลอดไป นี่มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น อย่างนั้น <laughs> ได้เลย แน่นอนนะคะ ถ้ารักกฤษดาแก๊งนี้เขาแน่นอนมากค่ะ เขาเป็นบอดี้การ์ดให้แม่ได้เลยนะคะ รักบ้านบารมีและนุ่นเนตรค่ะ รักทุกคนอยู่แล้วล่ะค่ะ พวกคุณเนี่ยแบบ โอ้โห สุดยอดมาก ที่สุดแล้ว จ้า เมื่อวานขับรถไปงานนะคะ ผ่านวัดมองเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยะเศษเล็กเศษน้อย คุณลุงเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีอะไรหลงเหลือแล้ว เราจัดการวัดให้เรียบร้อย ถวายเงินหลวงพ่อแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ช่วยกันให้งานนี้ออกมา เกินความคาดหวัง เกินเป้าหมายที่ เราคิดไว้ว่าคนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พอมีคนโน่นนี่นั่น ฟู้ดซัพพอร์ตมาอาหารมาเลี้ยงโรงทาน โห เป็นอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่มากค่ะ เกินความคาดหมายจริงๆนะคะ ใช่ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอให้เป็นพลังรักแบบนี้กันตลอดไปนะคะทุกคน รักทุกคนเสมอค่ะ จริงทุกคนคือกำลังใจที่ดีสำหรับเราเลยอะ ฝ้าบันเจิดมาก ตากแดด2 วันเอง ถ้าไม่มีฝ้าก็ดีสินะ หน้าเราก็จะเป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะ อยู่นครสวรรค์นะคะ คืนนี้แม่ได้ไป ไม่ได้ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวจบจากงานพ่อน้องนุ่นช่วงนี้พ่อน้องนุ่นมีงานติดกันหลายวันนะคะ 27 28 29 ตอนแนทร้องไห้จะร้องตามค่ะ 27 28 29 แล้วก็ 30 ก็งานที่บ้านแม่นะคะ ใกล้กับพ่อสอนรักแหละที่ แสดงโคราชเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็น6 เดือนที่คุ้มค่ามาก เป็น6 เดือนเหมือน แต่เรารู้สึกว่า6 เดือนคนจะมองก็แค่6 เดือน แต่เราเนี่ยมอง โอ้โห ตั้ง6 เดือนแหละที่รักกันมาแล้ว โฟกัสครับ <laughs> ตาดีนะ ช่างสังเกต อันนี้คือเอาไว้นอน นอนใส่นอนเลยอะค่ะ มันจะบี้จะเบี้ยวก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็บอกโถูเอ้ย มันเพิ่งจะมีชื่อแค่6 เดือน มันเพิ่งจะรู้จักคนดูแค่6 เดือน แต่สำหรับเราอะ โอ้โห ตั้ง6 เดือนแล้วนะเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวันที่19 ตอบรับดีมากคืออะไรคะ มีความสุขทุกครั้งเสียดายแม่ไม่ได้ไปงานไหว้ครู ค่ะ จ้า สวัสดีรอบ6 เดือน 6 เดือนที่เรารักกัน อย่าพิมพ์ตัวเลขเยอะนะคะ 6 เดือนที่มีความสุข ใช่ เป็นอะไรที่สุดๆแล้วจริงๆ จริงๆค่ะ เกินคำบรรยาย ไม่รู้จะบรรยายอะไรออกมาเลย มันเป็นคนเราเนี่ยมันเป็นอันนี้นะ เป็นเวลา มันเป็นเวลาที่เหมาะสม เวลาที่จะเป็นของเรานะคะ ยังไม่ตื่นเลยค่ะ แน็กก็ยังไม่ตื่นนะคะ ตื่นแล้วก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ดูที่บ้านค่ะ เจอกันวัดเขียนลายค่ะ ได้ค่ะ สนุกมากคนเยอะมาก ใช่ค่ะ วันที่เอาน้ำส้มไปลงค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่หรอกค่ะ มันแค่จามๆหน่อยๆ เดี๋ยวกินยาแพ้อากาศก็หายเลยค่ะ ใช่ ปลื้มใจมากนะคะ ขอบคุณหัวใจสีส้มจ้า ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะจ้า ต่อต่อน่ารักจ้า ว้ายได้หมวกด้วย ขอบคุณค่ะ ได้หมวกด้วย เอาสิเอา เอาสิเอา เหลืออีก3อันเอง มีปะการังด้วย ปะการังช่วยส่งของขวัญหน่อยนะคะ หรือต่อต่อเขาเตือนบ่อยเพราะว่าแม่ไม่ค่อยได้ของขวัญหรือเปล่า <coughs> เราไม่ได้ PK เราไม่ได้ของขวัญหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทั้ง500กว่าคนที่เข้ามาดูแม่นะคะ หนูกลัวไม่ได้วันเลยหาไว้ <laughs> โอ้โห หาไว้ปี69ได้แน่นอนแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใกล้ๆก็โทรมาคุยกันบ้าง โทรมาแม่อย่าลืมงานหนูนะอะไรเงี้ย ก่อนจะวันงานก็โทรมาได้นะจ๊ะ และใช้เบอร์นี้ตลอดนะ และติดต่อกันตลอดจ้ะ แต่มันเป็น6เดือนที่แบบดูว่ายาวไกลแบบมีความสุขมากอะ ถ้าคนเขาไม่ได้อยู่ตรงจุดเราเขามองว่าโอ้มึงจะตื่นเต้นอะไรวะแค่6เดือนเอง แต่6เดือนเนี้ยมันยิ่งกว่าแบบ6ปีของเราอีกนะ เราโอ้โหเราแบบมีความสุขมันมีความสุขอันยาวไกลอะมันคุ้มมันแบบ คุ้มครองหัวใจได้คุ้มครองเราได้ทุกอย่างเลยค่ะ พลังรักพลังใจเราโอ้โหเรามองว่ามันเป็นเวลาที่นานและมีความสุขมาก คนนอกเขาก็จะมองโอ๊ยแค่นี้เอง มันเพิ่งจะแค่เวลาแค่นี้แค่นั้นอะไรเงี้ย เขาไม่ได้มาอยู่กับพวกเราเขาก็จะไม่รู้นะคะ เมื่อคืนพี่หมูไม่ไหวใช่ไหมคะ ไม่ไปไม่ไป พี่หมูไม่ไป <laughs> เข้าวงการขอบตาดำ <laughs> ค่ะ ขอบคุณหัวใจสีส้มค่ะหวัดดีจ้า หาทางออกอะไรไม่ได้น่าอ๋อดีมากเลยค่ะ น่ารักมากค่ะ แต่ซื้อทุกกลุ่มสนุกมากเลยค่ะเนาะงานไหว้ครูเป็นอะไรที่ประทับใจ ประทับใจจริงๆ ประทับใจมากค่ะ ไม่มีที่จะลืมได้เลย ต้องนึกถึงไปอีกนาน ติดภารกิจค่ะแม่คิดถึงมากมาย คิดถึงเหมือนกันเมื่อคืนเขามากันแค่2คนเราบอกหายไป4นะคะ แก๊งนี้หายไป4ใช่ค่ะ แต่กว่าจะผ่านไปแต่ละวันนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ใช่ เจอกับทุกปัญหา เจอกับทุก ทุกเรื่องอะ แต่เราก็ผ่านกันมาได้ ดูอยู่ฟินแลนด์ยังดูทุกวันเลยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ก็ทางทีมบารมีนี่พักกัน25 24 25 26 27 28 29 6 วันนะคะ แต่ในช่วง6วันนี้ผู้ชมก็ไม่เหงา เพราะว่า มีงานพ่อน้องนุ่น3วันติดนะคะ ขอบคุณค่ะพี่หมู เหลือของฝันอีก3อัน ขอสัก3อันได้ไหมคะ วันนี้ยังเข้ากลุ่มใบครูดูอยู่ค่ะแม่ <laughs> จ้ะมันเป็นอะไรแบบโอ้โห สุดยอดแล้วทีเดียว ทีเดียวเชียว สุดยอดแล้วทีเดียวเชียวเลยแหละ ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดดี ฝนฟ้าเป็นใจ นะคะ ผู้คนมากันมากมาย แฟนคลับมากันมากมาย แล้วก็โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นที่เอาโรงทานมาเลี้ยงคน food support โน่นนี่นะโหมีความสุขมากค่ะ สนุกมาก <coughs> สนุกถึงสนุกมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกหน่วยงาน ขอบคุณทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดีนะคะ <coughs> ปีนี้สนุกมาก ใช่ ใช่จ้ะ คุณผาสนุกมากลูก สนุก แล้วเราก็เหนื่อยมากแต่มีความสุขกันมากเช่นกัน <laughs> ขายบัตร <laughs> สับสนกันไปหมด <laughs> งานนี้นะคะ งานไหว้ครูเนี่ยเป็นงานที่แบบว่าได้มารวมตัวกัน แล้วก็เจอมิตรภาพดีๆที่ให้กัน ครอบครัวบ้านบารมีนี่รักกันจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ โอ้เข้ามาเจอกันนี่แบบคุยกันเป็นเพื่อนกันแบบ น่ารักมากค่ะ โคมินเลอร์เป็นไงคะ มีหอก เตะให้ลอยขึ้นมาแล้วก็พุ่งได้ด้วย เป็นไงแจ๋วไหมคะ ลุงฟ้าทะยา <laughs> ใจแรกใจจริงๆ ล้อมเจ้าหน้าที่เลยแม่ ใช่ แน่นอนจริงนะคะ เขาก็เดินมาหาแม่เลย กลุ่มท่ารักแม่ตำรวจมา เขาอยากเจอผู้จัดงานแม่บอกไปดิ โอ้โห <laughs> เขาเดินล้อมแม่ไปเลยนะคะ ไปคุยกับเจ้าหน้าที่กัน โอ้โห ช่ำโบ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อยากให้ถึงปีหน้า นี่ยัง พี่หมูยังไม่หายเมื่อยหายง่วงนี่ยังนะยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด พัก หายปวดขากันหรือยังคะ นอนหลับกันเต็มที่บ้างหรือยัง โอ้โห จากประเทศเบลเยียม สวัสดีค่ะ ขอให้ติดตามกันไปนานๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในบ้านเราหรือต่างแดนนะคะ รออยู่บางนมโคเจอกันวันที่1ค่ะ เราเป็นผู้พิทักษ์ <laughs> ล้อมตำรวจแล้ว ไม่ใช่พูดว่าตำรวจล้อมไปแล้วตอนนี้เราล้อมตำรวจไปแล้วนะคะ ปีหน้ากฤษดาโหนสลิงแม่ตั้งใจว่าปีหน้านะ จะโหนตั้งแต่โรงลิเกพุ่งไปยันสุดโดมนู่นเลย ลองดูนะคะ ลองกันดูหนูนอนแบบลืมตื่นไป1 วันเลยแม่จริงนะ จริงนะชนกแบบโอ้โหมันแบบหลับแบบโอ้โห นี่แม่ยังหลับขยักขย่อนอยู่นะคะเพราะยังไม่ค่อยเสร็จงานดีแต่สำหรับวันนี้ตอนเย็นๆน่ะน่าจะ ยาวนะคะเพราะตอนนี้ซักผ้าถูบ้านเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เก็บผ้าบางส่วนที่เขามาส่งใส่ตัวอะไรเงี้ย ให้บ้านบารมีทำกลุ่มปิดเองค่ะ วันนี้แม่ไม่ไปนะจ๊ะ อยู่บ้านสักวัน แก๊งทาสรักกฤษดาคงไปใช่ไหมจ๊ะวันนี้กรุงเทพใกล้ๆใช่ไหมเสียดายจังไม่ได้เจอ สวัสดีครับแม่คิดถึงนะครับครับ เอ็นดู <laughs> แม่ช่างสังเกตนะ ไปค่ะ ไปแน่นอนค่ะใกล้ใช่ไหมคะ ไปค่ะวันนี้อดเจอเลยแม่ไม่ได้ไปจ้ะ เพราะวันนี้ลุงฟ้าเขาเอารถเก๋งไปแม่ไม่ค่อย ได้ ไม่ค่อยชอบนั่งรถเก๋งและของเยอะด้วยแม่หลับขยะขยอนพี่หลับ <laughs> โอ้หลับขยะขยอนมากไปค่ะ ไปกันเสร็จแล้วอ่ะก็งานยาวๆไปถ้าจะเจอแม่ก็ ไม่รู้รุ่งฟ้ากลับมารับ28 29หรือเปล่า แล้วก็จะเจอกัน ที่30ไปกันไหมคะโคราชมี2 วันก็ไปนอนกันแถวนู้นเลยดีกว่าถูกไหมคะ คิดถึงแม่อีกแล้วก็มาเซ แม่ไม่มาไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรให้ทำอ่ะดิ เดี๋ยวหางานให้ทำ สระบุรีไปไหมแม่ สระบุรี เดี๋ยวต้องถามแนทก่อนค่ะว่า ไอ้นี่ดีกว่าที่โรงแรม แม่พูดอะไรออกมา เดี๋ยวหาอะไรทำ ที่โรงแรม ESC วันที่27ใช่ไหมจ๊ะและ28สระบุรีเหรออ๋อลุงฟ้าอาจจะย้อนกลับมามั้ง แล้วก็จะไปด้วยหรือเปล่า ใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวมีอะไรให้สาวๆกลุ่มนี้ได้ทำ เตรียมมือเตรียมไม้เตรียมใจเอาไว้แม่จะให้กูทำอะไรวะเอาอีกแล้ววะ <laughs> 30รออยู่โคราชจ้า มุกไม่ได้ยินแล้วแม่หูดับไม่ดับไม่ดับไม่ดับห้ามดับ เต็ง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  เป็น6 เดือนที่มีความสุขมาก รู้จักผู้คนมากมาย ได้ความรักมากมาย ล้นหลามค่ะ ดีใจดีใจนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ ขอให้รักกันแบบนี้ทุกตลอดไปไม่ว่า ปีหน้าเดือน 7มีเล่นที่ไหนบ้างคะ ยังไม่ค่อยมีค่ะ ไปโคราช ถึงขนาดซื้อเสื้อสตาร์ <laughs> คือ กลุ่มนี้แม่จะให้ใส่กางเกงเขาเรียกอะไรนะกางเกงคาโก้ใช่ป่ะ แล้วก็สวมเสื้อ แล้วก็สวมเสื้ออย่างเงี้ยนะ เสื้อคล้ายๆเสื้อกั๊กอะแล้วก็มีแวบๆ แล้วก็ถือกระบองไฟคนละอัน <laughs> แค่คิดก็ขำแล้ว อ๋อ คืนนี้น้ำค้างในร่างดำดง เอาไปดูกันค่ะ ว่าดำดงจะออกมารูปใด